วัตถุดิบสำหรับเค้กของเราวันนี้นะวันนี้เนี่ยจะทำเป็น คัพเค้กรสช็อคโกแลตนะคะเป็นคัพเค้กรสช็อคโกแลตนะคะ เมนูนี้ก็ทำง่ายแล้วก็เด็กๆชอบนะคะก็จะต้องมีแป้งเค้กนะคะอันนี้เป็นแป้งเค้กเนาะ แล้วก็มีผงฟูนะคะมีผงฟูมีเนยสดค่ะวันนี้ก็ใช้เป็นเนยสด นะคะเนยสดเค็มนะ มี น้ำตาลทรายนะคะน้ำตาลทรายขาว นมสดค่ะอันนี้เป็นนมสดนะ มีช็อกโกแลตค่ะอันนี้ก็ใช้เป็นดาร์กช็อกโกแลตเนาะดาร์กช็อกโกแลตเนี่ย เอ่อใครอยากให้เข้มมากเข้มน้อยก็เลือกตามใจชอบได้เลยถ้าชอบเข้มๆก็เลือกเปอร์เซ็นต์สูงๆหน่อยเขาก็จะรสชาติเข้มนะคะแต่ถ้าเปอร์เซ็นต์น้อยๆอย่าง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยค่ะก็จะแบบเด็กๆทานได้เนาะจะไม่ขมมากมีไข่ไก่นะคะ หนึ่งฟองแล้วก็ผงโกโก้จ้านะคะส่วนผสมมีอยู่เท่านี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันนะคะ อ่าทีนี้ในส่วนของวิธีทำนะคะ ก็ง่ายๆเลยเดี๋ยวเราจะ ร่อนของแห้งก่อนนะคะของแห้งก็คือมีแป้งนะคะ แป้งเค้กมีผงโกโก้แล้วก็ผงฟูนะคะสามอย่างนี้เดี๋ยวเราจะร่อนรวมกันนะคะ ในส่วนของแป้งกับผงโกโก้เนี่ยได้ทำการชั่งตามสูตรไปเรียบร้อยแล้วนะคะชั่งตามสูตรเรียบร้อยแล้วนะ ก็ใส่ลงไปในกระชอนนะคะ ที่เราใช้ร่อนแป้งผงโกโก้นะคะใส่เข้าไปเลย แล้วก็ผงฟูนะคะในส่วนเรื่องของอัตราส่วนผสมนะเดี๋ยวเขาจะมีบอกไว้ให้ที่สูตรนะคะ เพราะว่าบางทีเวลาที่ถ่ายคลิปอะก็ลืมพูดนะคะ มักจะลืมพูดเพราะนั้นก็เลยจะแยกไว้ให้ที่สูตรอยู่แล้วบอกที่สูตรอยู่แล้วต่างหากเนาะ อ่าใส่ผงฟูลงไปค่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะร่อน รวมกันหนึ่งรอบนะคะ ตอนนี้ขณะที่เราทำนะคะก่อนที่จะเริ่มทำเนี่ยเราได้วอร์มเตาอบไปแล้วนะคะเราร่อนแป้งกันเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตีเนยนะคะเดี๋ยวขอเอานี้ไปเก็บแป๊บนึง ค่ะทีนี้ ต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะมาตีเนย ไข่แล้วก็นมนะคะ ก็จัดการ เตรียมเครื่อง ผสมไฟฟ้าเนี่ยนะคะที่ ของบ้านใครใช้เป็นยี่ห้ออะไรก็ใช้ได้นะคะใช้ได้หมดเลย อันนี้เนี่ยถ้าเป็นเครื่องตีมือถือแบบนี้เบอร์หนึ่งก็แรงแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นใช้แค่เบอร์หนึ่งในการตีเนาะ พอตีให้เนยกระจายตัวนะคะ เราก็ใส่น้ำตาลลงไปเลยจ้า เมนูนี้พยายามทำให้ง่ายที่สุดนะคะ เพื่อสำหรับมือใหม่จะได้ทำได้ง่ายๆเลยเนาะ ใส่น้ำตาลลงไปก็ตีให้เขาเข้ากันค่ะกับเนย อ่าเดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆ นี่นะคะ ตีให้เนยกับน้ำตาลเข้ากันนะ จะใช้เวลาตีประมาณสองนาทีนะคะ อันนี้ใช้ความเร็วต่ำสุดนะคะ ใช้เบอร์หนึ่ง เพราะว่าถ้าเป็นเครื่องตีมือถืออะค่ะ เบอร์หนึ่งก็แรงแล้ว โอเคค่ะ ทีนี้ประมาณสองนาทีผ่านไปนะ ให้ก็จะใส่ไข่นะคะ จะตอกไข่ใส่ลงไปที่นี่เลยค่ะ เวลาที่เราทำขนมอะค่ะ แนะนำว่าเวลาที่เราตอกไข่นะ ให้ตอกใส่ถ้วยก่อนนะคะ ให้ตอกใส่ถ้วยก่อน เพราะว่าถ้าเราเจอไข่เสีย ไข่ไม่ดีนะคะ เราจะได้ไม่เทลงไป ไม่งั้นเนี่ย เดี๋ยวส่วนผสมในนี้ก็ต้องทิ้งหมดเลย เพราะนั้นเนี่ย เราตอกใส่ถ้วยก่อน แล้วค่อยเอามาเทใส่ในส่วนผสมเราเนาะ ให้ก็ใส่ไข่ลงไปนะคะ ไข่ที่ใช้เนี่ยเป็นไข่อุณหภูมิห้องนะจ๊ะทุกคน อ่า พอใส่ไข่ลงไปให้ก็ตีส่วนผสมค่ะ ด้วยความเร็วเบอร์หนึ่งเหมือนเดิมค่ะ ตีส่วนผสมให้เข้ากัน ในขั้นตอนนี้ก็จะตีต่ออีกประมาณสองนาทีนะคะ นะคะ เอาล่ะ ทีนี้เราตีเนยกับเนี่ยนะคะ ส่วนผสมไข่ที่เราเทลงไปเมื่อกี้นะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เนาะ สีก็จะออกครีมครีมแบบนี้นะคะ ครีมอ่อนๆแบบนี้นะ ทีนี้ค่ะ เราก็จะเทนมนะคะ จะแบ่งใส่นมเนี่ยเป็นสามส่วนนะคะ ใส่สามรอบนะจ๊ะ พอเราเทไปเนี่ยตีให้เขาเข้ากันก่อน แล้วค่อยใส่ส่วนต่อไปนะคะ ก็ทั้งหมดเนี่ยแบ่งใส่ทั้งหมดสามรอบนะคะ เอาล่ะทีนี้พอได้ส่วนผสมแบบนี้แล้วนะคะเนื้อเขาจะแตกๆเป็นแบบนี้ไม่ต้องตกใจเดี๋ยวพอเราใส่แป้งลงไปอะค่ะ นี่นะเอาให้ดูใกล้ๆเลยเดี๋ยวพอเราใส่แป้งลงไปค่ะเนื้อเขาก็จะเนียนเองเนาะ ทีนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่ส่วนของแป้งในส่วนของแป้งเนี่ย ที่เราร่อนไว้นะคะใส่ลงไปเลย ค่ะเอาล่ะทีนี้ตีค่ะ ก่อนที่จะเปิดเครื่องตีเราใช้หัวตะกร้อเนี่ยค่ะคนให้เข้ากันก่อนเลยเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวแป้งมันจะฟุ้งนะเราก็เนี่ยค่ะใช้ส่วนผสมอ่าใช้หัวตะกร้อเนี่ยค่ะคนส่วนผสมได้ อ่ะทีนี้พอมันเข้ากันประมาณนึงแล้วเราก็เปิดเครื่องตีจ้ะ ด้วยความเร็วเบอร์หนึ่งเหมือนเดิมถ้าอยากจะใช้เป็นเครื่องตีไฟฟ้าแบบนี้เนี่ยนะคะก็ใช้เป็นเบอร์หนึ่งอย่างเดียวตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะคะอันนี้เนี่ย ตี ไม่นานค่ะประมาณหนึ่งนาที แค่คนเออเหมือนกับว่าคนผสมแป้งให้เข้ากับส่วนผสมนะคะเท่านั้นเอง สูตรนี้เนี่ยเนื้อเค้กเขาจะออกมาข้นๆนะคะเพราะว่าเป็นมัฟฟินนะคะเป็นเนื้อเค้กแบบมัฟฟิน เนื้อก็จะค่อนข้างข้นนิดนึง เอาล่ะแค่นี้ค่ะตีไปนิดเดียว ค่ะทีนี้เดี๋ยวขอเอาอันนี้ไปเก็บก่อนนะ ทีนี้ค่ะสุดท้ายเลยเราก็จะมาใส่ ช็อกโกแลตกันนะคะในส่วนของช็อกโกแลตเนี่ยถ้าใครมีเป็นช็อกโกแลตชิพก็ใส่เป็นช็อกโกแลตชิพได้เลยใครมีดาร์กช็อกโกแลตใครมีช็อกโกแลตนม ได้หมดนะคะอันนี้ไม่ซีเรียสเลยนะจ๊ะใส่ลงไปจ้ะอันดับสุดท้าย แล้วเราก็คลุกส่วนนี้ค่ะให้เข้ากัน เนี่ยนะคะเราก็จะได้ เนื้อเค้กช็อกโกแลตคัพเค้กเนี่ยนะคะง่ายๆเลย เดี๋ยวเราก็จะมาตักใส่ถ้วยกันนะคะ เค้กทรง ทรงเหลี่ยมแบบนี้นะคะนี่เป็นถ้วยคัพเค้กเป็นถ้วยกระดาษค่ะทรงเหลี่ยมๆแบบนี้นะคะก็เดี๋ยวเราจัดการตักใส่นะ ก็ไม่มีอะไรค่ะไม่มีอะไรมากในขั้นตอนนี้ใครสะดวกจะชั่งก็ชั่งนะคะชั่งให้เท่ากันทุกถ้วยนะคะใครสะดวกจะใช้ที่ตักแบบนี้ ก็ใช้ที่ตักแบบนี้นะคะเพราะว่าถ้าสะดวกใช้แบบนี้มันมันเร็วดีค่ะ มันเร็วดี ถ้าทำใส่ถ้วยนี้ก็ อ่าได้สี่ถ้วยนะคะ พอดีเลยสี่ถ้วย ขอโกยนิดนึงนะคะ สี่ถ้วยพอดีเป๊ะเลย ใครอยากจะใส่เป็นถ้วยแบบอื่นขนาดอื่นนี้แล้วแต่ชอบนะคะแล้วแต่สะดวกเลย ถามว่ามันต่างกันตรงไหนก็ต่างกันที่เวลาที่ใช้ในการอบค่ะเมื่อถ้วย ขนาดไม่เหมือนกันเวลาอบมันก็ไม่เท่ากันนะคะคุณนักเรียนก็ลองไป ทำกับเตาอบที่บ้านตัวเองเนาะเราจะได้รู้ว่าเออแต่ละขนาดเนี่ยเตาอบที่บ้านเรามันใช้เวลาอบเนี่ย ประมาณเท่าไหร่เนาะ อันนี้เราตักเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสูตรนี้เป็นสูตรเล็กๆนะคะถ้วยนี้คือเขาใส่ได้เยอะนะทุกคนเนี่ยเป็นถ้วยที่แบบค่อนข้าง ถ้วยใหญ่พอสมควรค่ะเวลาตักเนื้อส่วนผสมลงไปก็ ตักลงไปได้เยอะนะคะน้ำหนักก็เยอะแล้วก็นะคะก็เลยได้แค่สี่ถ้วยนี้เนาะ นะคะอ่ะทีนี้ไฟในเตาเราได้แล้วเพราะว่าเราวอร์มเตาไว้แล้วตั้งแต่ก่อนที่เราจะทำนะคะเดี๋ยวเขาจะเอาอันนี้ใส่เข้าไปในเตานะจ๊ะ แล้วเดี๋ยวอบออกมาแล้วเป็นไงเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีค่ะ ค่ะทีนี้ในการอบนะคะให้วางที่ชั้นกลางเตาแบบนี้นะคะทุกคนอันนี้คือชั้น กลางๆอยู่กลางๆเลยของเตาอบนะคะไม่ใช่ ล่างเกินไปแล้วก็บนเกินไปนะคะนี่อันนี้เราจะอบกันที่ชั้นกลางแบบนี้นะคะแล้วก็เราใช้ไฟที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบองศานะจ๊ะเราวอร์มเตาอบไปก่อนเนาะอย่างที่บอกไปช่วงแรกนะคะวอร์มเตาอบไฟบนล่างนะคะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบองศานะคะวางที่ชั้นกลางเตาแบบนี้จ้า ค่ะทีนี้หลังจากที่เราอบเสร็จแล้วนะคะอันนี้เนี่ยอบด้วยไฟ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบองศานะคะใช้เวลาประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง นาทีอันนี้เนี่ยเรื่องของเวลานะคะก็ขึ้นอยู่กับว่าใส่ถ้วยแบบไหนปริมาณของเนื้อขนมมากน้อยขนาดไหนนะคะแล้วแต่เตาของแต่ละบ้านด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ใช่ว่าทุกคนจะมาใช้เวลาอบ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง นาทีเหมือนกันหมดทั้งๆที่ใช้ถ้วยแบบต่างกันขนาดต่างกันนะคะอันนี้ก็ต้องไปลองของบ้านใครบ้านมันเนาะแต่ว่าอันนี้ค่ะวันนี้ก็ทำเป็นถ้วยแบบนี้นะคะใส่ถ้วยแบบนี้ก็อบไปทั้งหมด ยี่สิบถึงยี่สิบสอง นาทีนะคะเนื้อเค้กก็จะเป็นเนื้อแบบมัฟฟินนะคะแล้วก็ด้านในเนี่ยจะมีความคล้ายๆกับบราวนี่ค่ะเพราะว่าเราใส่ช็อกโกแลตลงไปด้วยนะคะเนื้อเขาก็จะแบบมีความหนึบๆนะคะแน่นๆหนึบๆคล้ายๆกับบราวนี่นะคะ ทีนี้เนี่ยพอเราได้เนื้อเค้กแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาแต่งหน้าเค้กกันนะคะเราก็จะมาเตรียมในส่วนของครีมที่เราใช้ตีเค้กนะคะในนี้เนี่ยก็จะมีครีมชีสนะคะเนยสดเค็มมีน้ำตาลไอซิ่งแล้วก็ผงโกโก้นะคะก็ใส่รวมกันแบบนี้เลยนะจ๊ะแล้วก็เดี๋ยวเราจะตีเขาทั้งสี่อย่างเนี่ยรวมกันเนาะย้ำอีกทีนะคะว่าในนี้มีเนยสดเค็ม ครีมชีส น้ำตาลไอซิ่ง แล้วก็ผงโกโก้นะจ๊ะ ตีรวมกันได้เลย ก็เหมือนเดิมค่ะ เราต้องใช้เครื่องตีเครื่องผสมเนี่ยนะคะ อืม เดี๋ยวเขาจะ ใช้หัวตะกร้อนะ ยังไม่เปิดเครื่องนะ ใช้หัวตะกร้อเนี่ยกดแล้วก็ คลุกสักนิดนึงนะคะ เขาจะได้ไม่ฟุ้งกระจายมากเกินไป อ่ะทีนี้ใช้เบอร์หนึ่งนะคะ ในการตี ตีให้ส่วนนี้เข้ากันเนื้อเนียนๆนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะได้เป็น ครีมสำหรับแต่งหน้านะคะ คัพเค้กของเรา ในส่วนของเรื่องความหวานความเข้มเนี่ยนะคะ ไปปรับเอาเองได้ตามชอบ ถ้าชอบหวานหวานก็เพิ่มในส่วนของน้ำตาลนะคะ ถ้าชอบเข้มๆก็เพิ่มในส่วนของผงโกโก้นะ ไปเพิ่มเอาเองได้นะคะ ใช้เครื่องตีนะคะ ใช้เบอร์หนึ่งสำหรับการใช้เครื่องตีแบบมือถืออย่างเงี้ยนะคะ ใช้เบอร์หนึ่งก็พอละ ตีแป๊บเดียวก็เข้ากันแล้วค่ะ เนื้อก็เนียนๆประมาณนี้นะคะ อ๋อลืมบอกว่าในส่วนของครีมชีสนะคะ กับเนยนะ เราใช้เป็น อุณหภูมิ เอ่อแบบที่ไม่แข็งไม่เย็นเนาะ เราก็ต้องมาเอาออกมาจากตู้เย็นเนี่ย เรามาวางทิ้งไว้สักพักใหญ่ๆก่อนนะคะ ค่อยเอามาใช้นะ เนื้อเวลาตีเนี่ยเนื้อเขาจะได้เนียนๆแบบนี้นะ ครีมชีสเนี่ยต้องเอาออกมาวางทิ้งไว้ให้เป็นอุณหภูมิห้องเลยค่ะ ไม่ใช้ครีมชีสเย็นๆนะจ๊ะ เอาละใช้ได้แล้วนะคะ เราก็ได้ ครีม ครีมชีส เออจะเรียกว่าอะไรดีอะ บัตเตอร์ครีมชีสช็อกโกแลต โอ้โห ชื่อยาวมากนะคะ เพราะว่ามีทั้งเนย มีทั้งครีมชีสเลย แล้วก็มีผงโกโก้ด้วย ทีนี้เสร็จแล้วเราจะตักส่วนของครีมนะคะ ใส่ใน ถุงบีบที่เราเตรียมหัวบีบไว้แล้วนะ อันนี้ใส่หัวบีบใส่ถุงบีบเตรียมไว้แล้วนะคะ เราก็ตักครีมลงไป อืมหอมมากเลยค่ะ หอมเนยหอมครีมชีส หอมมากเลย อ่ะ โอ้เสียดาย โกย อ่ะทีนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมา บีบ แต่งเค้กของเรานะจ๊ะ นี่ อันนี้ชอบเยอะบีบเยอะชอบน้อยบีบน้อยตามชอบนะคะ อ่ะ ก็ตัวครีมก็จะ สี่ถ้วยนี้พอดีเลยนะคะ อืม เรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นคัพเค้กช็อกโกแลตของเรานะจ๊ะ ก็จะเป็น หน้าหน้าตาแบบนี้นะคะ แล้วก็บีบตกแต่งด้วยครีมชีสนะคะ หอมหอมครีมชีสรสช็อกโกแลตนะคะ นี่ ง่ายๆแบบนี้เลยจ้ะเด็กๆก็ทำได้นะคะ ก็ลองไปทำกันดูนะคะ เมนูง่ายๆแบบนี้นะคะ มาฝากกันจ้า ค่ะ ทีนี้มาถึงใน ขั้นตอนของการ ชิมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อกันนะว่าเนื้อเค้กของเราเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็อย่างที่บอกไปนะคะ อันนี้เป็นเนื้อเค้กแบบมัฟฟินนะ เนื้อเค้กเขาก็จะมีความ แน่นหนึบนะคะ แล้วก็ด้านในเขาจะมีความคล้ายๆกับบราวนี่นะคะ เพราะว่าเราใส่ช็อกโกแลตลงไปด้วยนะคะ นี่เนื้อด้านในก็จะเป็นแบบนี้นะ นะคะ นี่ หอมมากเลยค่ะ หอมมากเลย อืม อร่อยค่ะ เป็นบัตเตอร์ครีมชีสนะคะ เป็นรสช็อกโกแลตเนาะ ชื่อยาวนิดนึงแต่อร่อยมากเลย นะคะ เมนูง่ายๆแบบนี้ลองไปทำกันดูนะจ๊ะ นี่ เสร็จแล้วค่ะ